ขอเจริญพรบาสกบาสิกาทุกท่านบางทีปัญหาก็พาให้ตัวเรานั้นยังอยู่ในเขาวงกตของชีวิต แล้วเราก็ต้องการที่จะออกมาจากปัญหานั้นๆบางทีก็แก้ได้บางทีก็ออกได้เจอทางออกให้กับชีวิต บางทีก็ไม่เจอทางออกบางทีปัญหามันก็ต้องใช้ความอดทนบางทีปัญหามันก็ต้องใช้เวลา บางทีปัญหามันก็ต้องรอจังหวะและโอกาส ถึงวันหนึ่งที่เราได้เห็นโอกาสเราค่อยๆแก้มันมันจึงแก้ออกมาได้ จึงจะแก้ลงไปได้ด้วยปัญญาของเรา แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อมันจะต้องใช้เวลาเราก็ต้องรู้จักพักเช่นเดียวกัน หากร่างกายไม่ได้พักหากใจไม่ได้พักเราจะไปคิดอะไรออก เราจะไปทำอะไรได้ดีแต่ถ้าเราได้พักเราได้ดูแล เราจะได้คิดออกเราจะได้เห็นทางสว่างนั่นเอง และทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหานั้นๆใช่ว่ามันจะมีทางออกเสมอไป ทางออกสุดท้ายของปัญหานั้นก็คือ เราจะต้องอดทนเราจะต้องเข้มแข็ง เราจะต้องยอมรับมันว่ามันแก้ไม่ได้ แต่ใจเราเนี่ยยอมรับ ปรับสู้ แก้ไขด้วยใจของเราก็คือใจที่มีความเข้มแข็งขึ้นมา ใจที่มีความเติบโตขึ้นมา แน่นอนมันแก้ไม่ได้แน่นอนไม่มีทางออกแต่เราจะอดทนเราจะเข้มแข็งขึ้นมา ด้วยใจของเราเนี่ยแหละ ก็ถึงจุดหนึ่งบางอย่างมันก็แก้ไม่ได้เราก็ต้องทำใจยอมรับเช่นเดียวกัน แต่ที่สำคัญก็คือใจเรานั้นจะไม่พังกายเรานั้นจะไม่พังเราจะต้องเดินต่อไป ใช่ว่าทุกๆคนจะมีแค่ปัญหาเดียวในชีวิต ทุกๆคนจะต้องมีปัญหาร้อยแปดพันเก้าเจอกันมามากมายหลากหลายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะบริหารจัดการปัญหาเหล่านั้นอย่างไร นั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญและเราจะไม่สร้างปัญหาเพิ่มให้กับชีวิตอย่างไร การที่เรามีธรรมนำใจ มีการรักษาศีลไว้ก็ดี หรือการทำสมาธิไว้ก็ดีการมีปัญญาในการดำรงชีวิตก็ดีเนี่ยเป็นการไม่เพิ่มปัญหา เป็นการรักษาไว้ซึ่งความปกติความสบายความเย็นใจในชีวิตพร้อมกันนั้นยังมีแรงที่จะรับมือกับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น ได้ดี ปัญหาที่ว่าใหญ่โตมันจะกลายเป็นเล็กน้อยถ้าเรามีสติและปัญญา ปัญหาที่เล็กน้อยจะกลายเป็นใหญ่โตหากเราขาดสติและปัญญา ดังนั้นท่านทั้งหลายทางออกในชีวิต มันอาจจะมีร้อยแปดวิธี หรือมันอาจจะไม่มีเลย หรืออาจจะสุดท้ายก็คือเราต้องทำใจยอมรับกับมัน หรือบางทีอาจจะต้องรอโอกาสสักพัก มันจะเจอทางออกของมันก็เป็นไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเองจะต้องไม่ถอดใจ เราเองจะต้องมีกำลังใจ เราเองจะต้องรักษากาย รักษาใจเรานั้นเป็นพื้นฐานไว้ให้ดี รักษาศีล ทำสมาธิให้มีปัญญาไตร่ตรองในการดำเนินชีวิตไว้ให้ดี เท่านี้แหละ ทุกอย่างร้ายจะกลายเป็นดี หนักจะกลายเป็นเบา เบาแล้วก็จะเบายิ่งขึ้น เพราะเราเบาใจแต่ใจเข้มแข็งนะ สมาธิทำให้เราเข้มแข็ง สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร